สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ พ่บกับพวกเรา Made My Day ค่ะ
ค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็นเอ่อไม่ใช่
โทรศัพท์ ของเธอฉันว่าเหมาะกับคอลลาเจนต้องต้องรีบเติม
แต่
ต้องรีบเติม
ตัวนี้ใช่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้ดีนะคะ
อ๋อก็คือก็คือใช่เลยอ๋อใช่ด้วยเออ
ใช่ที่เขาบอกว่าใช่ใช้เถอะใช้เถอะใช้ของ Parin เถอะ อันนี้หอมแบบวิตามินซีแท้ๆเลย
ใช่ส้มมาทั้งสวน
อยากพูดว่าทั้งตัวต้องบอกว่าเอาทั้งโลกที่มี
ทั้งโลกทั้งโลกทั้งโลก
แต่อันนี้คือจะเปลี่ยนไม่ได้ก็คือเป็นไอ้ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ตัวเนี้ย
แต่หัวใหญ่ๆก็ดีจะได้ทำเสร็จเร็วๆเธอ
หัวใหญ่
เธอขนหายจริง
หายจริง อันนี้คือเนียนมากใช่เห็นไหม
และเนียนมาก ซึ่งวันนี้นะคะ special มากๆ ปางพาเจนมาอีเวนต์หนึ่ง ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่แบบขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องสวย
ผู้ดีเวอร์คือแบบผู้ดีแบ่บผู้ดีเลยผู้ดีเลย
สุดๆใช ผู้ดีมากๆซึ่งวันนี้ special สุดเพราะฉันพาเธอมาเจอคนหนึ่งที่สวยมากค่ะแบบมาก
มันจะมีคนสวยกว่าเจได้ยังไงอ่ะขอถามเลย
ๆมีเยอะ เยอะเลย
คือไม่
ฉันแล้วหนึ่ง หนึ่ง แต่คนนี้
อย่ามั่นแต่อย่ามั่น
แต่แต่คนนี้คือแบบระดับจักรวาล
อันนี้อยากรู้มากว่าใคร
แต่ฉันยังไม่บอกเธอตอนนี้ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูงานก่อนนะคะ ซึ่งเราอยู่กันงาน Parin นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์นะคะที่แบบเลเซอร์โคนยกกระชับหน้านะคะ product ต่างๆเนี่ยวันนี้เราพาไปดูงานอีเวนต์กัน แล้วไปเจอคนสวยระดับจักรวาลนะคะ
คือเจนเจน
เออ
เจน
คัดได้เลยค่ะ อ่าอันนี้มีหลากหลายน่าสนใจเลยนะคะ มีอุปกรณ์มากมาย อันนี้คืออะไรบ้างคะ
ตัวนี้เป็น Fish Stick ค่ะ ก็คือเอ่อช่วย
ยกกระชับหน้า
ยกกระชับใบหน้าใช่ให้ความเย็น
อ่าโอเค อันนี้ก็ไม่ต้องชาร์จไฟหรืออะไรเลย ก็คือนั่งเล่นแล้วก็
ใช่
ทำไป
ทำเรื่อยๆ
ใช
เรื่อย
ได้เลยแล้วอันนี้นะคะ
่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวไฮไลท์หรือเปล่า
ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ Re-aging เป็นช่วยเครื่องช่วยยกกระชับ
ค่ะ
มีกระแสไฟฟ้า อี เอ็ม เอสค่ะ
ๆอ๋อ ก็คือทำได้แบบ
อ่า
ใช่ burn
เรื่อย
แล้วนี่คืออะไรคะ
เอ่อเป็นออกซิเจนค่ะ เป็นเครื่องพ่นออกซิเจนให้กับใบหน้า
ๆค่ะ
แล้วอันนี้อันนี้ก็เป็นคอลลาเจน
น่าสนใจ
ใช่ค่ะ เป็นตัวใหม่เลย เป็นเนื้อเจลลี่ คอลลาเจน
ค่ะ
แล้วก็เป็นสูตรวิตซีค่ะ
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นยกกระชับหน้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มีหลายโหมด มี clean หน้าได้ด้วย แล้วก็ยกกระชับเป็นริ้วรอยตื้น
อืม อ
อ่า
ื
อันนี้
ม
อันนี้ถ้าดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นที่ล้างหน้า
ที่ล้างหน้า
ๆต้องใช่
เหมือนมันใช้แบบว่าแบบล้างหน้าแล้วกับเซรั่มนวด
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช
เข้าไปใน
อ่
่ใช่ทำ
หน้าอย่างนี้มากกว่า
า
สกินแคร์
อื
อ่า โอเคค่ะ
ม
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็นเอ่อไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้เป็น
โทรศัพท์ ไม่ใช่
cryo ความเย็นค่ะ ก็คือประสิทธิภาพเขาก็เหมือนกัน
ค่ะ
คล้ายๆให้
อ่า
อ๋อ
ความเย็นให้ความผ่อนคลายผิว
ตัวอืม
นี่อะไรอ่ะสีสวยมาก
ตัวนี้เป็นเอ่อไอคูปค่ะ
มันมีสีให้เลือก
เครื่องซิลิโคนทำน้ำแข็ง
อ่า
แล้วก็แบบใช้กระตุ้นใบหน้าเหมือนกันรูขุมขนกระชับรูขุมขน
อ๋ออันนี้ช่วยขน
ใช่ เหมือน station นี้เหมือนจะเน้นเรื่องการยกกระชับหน้า
อ๋อ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ยกขนนิดนึง
แล้วก็บำรุงเติมเต็มคอลลาเจนใช่
การล้างหน้า อะไรประมาณนี้ ถ้าไปคลินิกอย่างเงี้ยเขาจะต้องแบบเป็นเครื่องใหญ่ใช่ป่ะแบบคลื่นแสงอย่างเงี้ยจะเป็นคลื่นใหญ่แต่เนี้ยเราสามารถทำที่ที่บ้านเองได้เลย
อืม อืมอืมอืม อืม
เป็นแค่เครื่องเล็กๆแค่เนี้ยสามารถทำได้เลยใช่
อืม สะดวก ง่ายไม่ต้องไปถึงคลินิกนอนก็ทำได้เรื่อย
ใช่ ซึ่งแบรนด์ Parin เขามีหลากหลายเยอะแยะมากนะคะนี่คือแค่ station เดียวเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูหลายๆ station ว่าเขามีอะไรกันบ้าง
ๆโอเคค่ะ
เรามาอยู่กันที่อีก station หนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็น station ที่ส่วนใหญ่จะเป็นครีมเนาะเป็นครีมบำรุง
ใช่ค่ะเป็น skincare ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้
ในบำรุง
อันนี้ตัวนี้น่าจะไฮไลท์เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมาใหม่เลยค่ะ จะเป็นอ่าเป็น whitening spray ค่ะ เน้นในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะแล้วก็ช่วยอ่าระงับกลิ่นเหงื่อด้วยค่ะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อ มันไม่ได้เป็นแบบ
อ่าเป็นละออง
เป็นแห้งใช่ค่ะ
คราบ อ่า
บางเบามากสบาย
ฉีดปุ๊บก็คือแบบ
แห้งไปเลย
แห้งเลย
ไม่ถึงหนึ่งนาท
ค่ะไม่เหนอะหนะใช่
หอีมมาก
ถูกใช่กลิ่นหอมมากค่ะ
หอมสดชื่นด้วย
ตัวนี้ของเราก็หอมเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นรสตุ่มหนังไก่ด้วยค่ะ
อ่า
แต่ว่าตัวเนี้ย
อ๋อแบบเป็นซอง
เป็นมีซองแล้วก็เป็นแบบกระปุกค่ะ
แล้วเป็นกระปุก
อืม
อันนี้จะเป็นแบบบางเบา แต่อันนี้ก็จะหนักขึ้นมาหน่อย
อืม
ใช่ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยค่ะ
เนื้อเนียนขึ้น
อ่าอ่าแล้วมีมีน่าจะเป็นมาร์คใต้ตาป่ะคะ
ใช่ค่ะมาใต้ตาตัวนี้ค่ะ
ใช่
หลังจากที่ลูกค้าค่ะทา
ค่ะ
eye cream ไปแล้วเนี่ย
อืม
เราอ่ะก็จะเอาเป็นแผ่นมาร์คค่ะปกปิด
อ่า
เพื่อที่ให้ eye cream เนี่ยของเราอ่ะอยู่กับใต้ตาของเราตลอด
อ่ะอันนี้ถามนิดนึงไอ้ต้องต้องจำเป็นต้องแช่เย็นไหมหรือว่าไม่ต้องไม่ต้องเป็น
ไม่จำเป็นค่ะ
แต่ว่ามันมันจะได้ความ อีก feeling นึงนะ
ฟิล
ถ้าแช่เย็นอ่ะ
ใช่
มันจะสดชื่น
อืมเฟสเย็น
ใช่แต่ว่าไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะสามารถใช้ได้
อ่า
สามสิบ ครั้งเลยเป็นซิลิโคนเกรดการแพทย์ค่ะพอใช้เสร็จ
อืม อืม
เออ
แล้วก็คือล้างเก็บได้เลย
ล้างแล้วก็แปะไว้เหมือน
ไม่
ใช่
เดิม
ต้องทำอะไรเลย
ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนค่ะ เจลลี่ค่ะ ลูกค้าลอง
ค่ะ
test ก่อนได้นะคะ
อันนี้คือทาหน้า
อ่า อ่าหนูขอลองได้ไหมอยากลอง
ทาหน้าได้ค่ะ
ของเธอฉันว่าเหมาะกับคอลลาเจน ต้องต้องรีบเติม
แต่
ต้องรีบ
ตัวนี้
นิดนึง
เติม
ใช่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้ดีนะ
อ๋อก็คือก็คือใช่เลยอ๋อใช่ด้วยเออ
ใช่ที่เขาบอกว่าใช่ใช้เถอะใช้เถอะใช้ของ Parin เถอะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นวิซีค่ะ เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งก็ได้
ค่ะอันนี้ก็เป็น
อ่าได้
ลดจุดด่างดำความกระจ่าง
อ่า
ค่ะก็ใช่ค่ะของเราเป็นสินค้าใหม่
ใส
เอ้ยแต่ว่าเนื้อครีมมันต่างกันอยู่นะนิด
ด้วย
หอมอันนี้หอมแบบวิตามินซีแท้ๆ
นึง
ใช่
เลย
ส้มมาทั้งสวน
อยากพูดว่าทางสวนต้องบอกว่าเอาทางโลกที่มี
ทั้งโลกทั้งโลก ทั้งโลก
กลิ่นแบบส้มอ่ะแบบส้ม
หอมสดชื่น fresh มาก
ใช่
แบบส้มจริงๆอ่ะทุกคนส้มจริงๆแบบไม่ใช่ส้มแบบหลอกลวง
เลย ส้มจริงๆตัวนี้เป็นไฮยาค่ะ
อ่าไฮยา เป็นเซรั่ม
ใช่ ตัวนี้เป็น
ผสมกับครีมได้ แล้วก็
ใช่ค่ะผสมใช่ผสมครีมได้
กับมอยเจอไรเซอร์ตอนกลางคืนได้เลย ไปแล้วมี station ไหนอีกเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ
ได้
ขอบคุณมากเลยนะ
ค่
ขอบคุณค่
คะ
ะ
ะ
ที่เราผ่านไปดูหลาย ๆ station แล้วเรามาถึงไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็น gen ไหนกันบ้างคะ
อ่าอันนี้นะคะจะเป็น Gen หนึ่งค่ะ Gen สอง Gen สามแล้วก็ Gen สี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่
แตกต่างกันยังไง
อืมแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ล่าสุด อ่าถ้าเป็น Gen หนึ่ง Gen สองอะไรเงี้ยค่ะก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่เหมือนแบบเออเป็นมือใหม่หรือว่าเอ่อขนน้อยหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นขนบางๆเส้นเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็น
อ๋อ
Gen สาม Gen สี่อะค่ะเขาจะมีความอัปเกรดพลังงานแต่ว่าจริงๆตัวหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่อะก็จะมีการอัพพลังงานความ แรงมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นตัว
ค่ะ
สาม ข้อเด่นของเขาเลยอะค่ะ ก็คือจะมีแบบตัวหัวเปลี่ยนด้วย เพื่อจำกัดเอ่อบริเวณที่ยิง
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะเผื่อ
เล็กใหญ่
ใช่เผื่อว่าเราต้องการแบบว่ายิงในจุดบริเวณที่เหมือนแบบเอ่อเล็กหรือว่าแคบลงอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนหัวได้ถ้าเป็นตัวใหม่อะค่ะ
อืม ค่ะ เปลี่ยนหัวได้ ตัวเจนสี่
เขาจะเพิ่มในส่วนของโหมดความเย็นขึ้นมาค่ะ
หมวดความเย็นนี้มีระดับไหมคะว่าแบบเฮ้ย
อ่า
ระดับไหนถึงระดับไหนหรือว่าแบบเป็นพอเรากดปุ๊บมันเป็นเป็นโหมดความเย็นไปเลย
เอ่อ เป็นเป็นเย็นแบบ freeze เลยค่ะ
อ๋อ่
ใช จะมีเป็น
อ่า
freeze ที่เหมือนแบบเย็นระหว่างขณะที่ทำเพื่อปลอบประโลมผิวให้รู้สึกสบายผิวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวโหมดไอซ์ก็คือจะเป็นปลอบประโลมผิวเอ่อหลังทำค่ะ
อ๋อ
ได้ขอดูหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ
ก็จะมีสองสีให้เลือกใครอยาก glam อยากขาว
โอดีไฟ ดูดีไฟดู
clean
อันนี้
อ่าก็คือตรงนี้ที่เป็นเป็นตัวของเลเซอร์ใช่
สีขาว
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือจะเปลี่ยนไม่ได้ก็คือเป็นไอ้ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ตัวเนี้ย
แต่หัวใหญ่ๆก็ดีจะได้ทำเสร็จเร็วๆเธอ
อืม หัวใหญ่ ก็มันใช้ได้ดิบตืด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 อย่างนี้ได้เลยอ่ะนี่นะคะให้กล้องดู
ตึ๊ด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  พกพาได้อะเอาจริงเหมือน power bank
ไปไหนก็ได้เออมันเผื่อ power bank จริงๆไปไหนก็ได้
ใช่
สะดวก
เดี๋ยวไปลองดูนะคะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นยังไง
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเปิดเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อจำนวนช็อตนะคะแล้วก็ตัวนี้เราจะเลือกได้ ห้า ระดับนะคะ ก็คือเป็นระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ ระดับ ห้า นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นระดับ หนึ่ง ระดับสองอะค่ะสามารถเอามาเอ่อยิงบนใบหน้าเพื่อเพิ่มความแบบกระจ่างใสได้ด้วยค่ะ ใช่ ตัวนี้ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ ช่วยให้ผิวแบบเย็นสบายหลังจากที่เราทำผิวก็จะรู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายมากขึ้นค่ะเอ่อหลังจากใช้อะค่ะควรจะเอ่อใช้ในส่วนของตัวอะโลเวราเจลด้วยอะค่ะใช่เพื่อปลอบประโลมผิวอีกทีหนึ่งเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
เธอขนหายจริง
หายจริงอันนี้คือเนียนมากใช่เห็นไหมเนียน
และเนียนมาก ใช่แล้วความรู้สึกดีก็คือเหมือนกับในเครื่องเดียวอ่ะมันทั้งเย็นแล้วก็เลเซอร์ไปพร้อมกันพร้อมกันในเครื่องเดียวเราซื้อแบบ two in one เลยดังนั้นเนียนจริงรับรองเลยค่ะ
อืม อืม ใช่ แนะนำค่ะ
Something inside. I know all is said and done, but the way you look tonight makes it hard to tell you lies.
but I try to keep it cool. And I know you can't deny that you want something too. What is happening to me? Me. Can't believe the feeling.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณแอนค่ะ มาจากรายการ Made My Day นะคะ
ค่ะ
ค่ะ พอดีว่าปังอยากจะสอบถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับทางแบรนด์ Parin คะ
ก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Iconic Gen สี่ นะคะ ก็ happy มาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นเครื่องที่พกง่ายใช้ง่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการความสะดวกด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้แอนสบายใจมาก ๆ เลยค่ะ
อ่า
แล้วตัวของนวัตกรรมอะค่ะของตัวของอ่า Parin Gen สี่อะค่ะ
อืม
คุณแอนใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะชอบตรงไหนอะไรยังไง
ต้องบอกเลยนะคะว่ารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลย เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นอะไรที่สะดวกมาก
ค่ะ
ๆ มันเป็นเครื่องที่ใส่ในกระเป๋าเดินทางได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็ใช้ทุกเวลาได้เลย
ค่ะ
แล้วแอนไม่ต้องไปกังวลเรื่องของความสวย หรือว่าขนตรงแขนตรงขาตรงรักแร้หรือว่าตรงบิกินี่ตอนที่แอนเดินทางไปต่างประเทศ
อื ม
หรือว่าเดินทางไปเอ่อไป
ค่ะ
to the beach
อืม
ทะเล ทะเล
to the ใช่
เลย
เออดูแต่ทะเล
ตอน to the ทะเล ใช่ค่ะ คือมันทำให้ชีวิตแอนสะดวกมากขึ้น แล้วก็ด้วยที่เขามีหัวหัวเย็นด้วย
ค่ะ
มันช่วยในเรื่องของอุณหภูมิผิว แล้วก็มันไม่
อืม
มันไม่เจ็บ แล้วก็ใช้แบบสบายมาก ๆ เลยค่ะ
อืมอืม
อยากให้คุณแอนแนะนำคนที่ไม่เคยลองหน่อยได้ไหมทำไมถึงจะต้องลอง
อา
ต้องบอกเลยนะคะว่า หนึ่ง เหมือนเดิมก็มีความสะดวกไม่เจ็บแล้วก็หัวเย็นโดยที่แบบมันมัน
อืม ค่ะ
adjust ใน
อืม
อืม
อุณหภูมิของผิวเราด้วยซึ่งมันไม่ทำให้ผิวเราไหม้
ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้บนหน้าทำให้หน้าเราใสแล้วก็
อืม
ค่ะ
เนียนมากขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็มันมีเอ่อ auto ด้วยซึ่งเราไม่ต้องมานั่งกดแต่มันสแกนได้ว่าขนตรงบริเวณไหนมีบ้าง
อืม
แล้วก็มันก็จะ
อืม
อ่า
จำกัดให้เลย
ได้เลย เพราะว่าผิวคุณแอนสวยมาก
สวยมากสวย
ขอบคุณ
เมื่อกี้เห็นตอนยกปุ๊บ
มากแล้วเนียนเนียน
<laughs> สวยด้วย
สวยมาก
ไร้กังวล
พาลินค่ะ
นี่
ขอบคุณมากนะคะ รายการ Make My Day สำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับมาที่บูธ Parin วันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ความสวยไม่ใช่เรื่องยากกับ Parin ค่ะ
นี่สวยมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแอ น
ขอบคุณค่ะ สวัสดีอ่ะ เป็นยังไงบ้างเธอ เพราะว่าฉันพาเธอมางานอีเวนต์ครั้งนี้สนุกปะ
คือวันนี้สนุกมากคือพี่ปางมันไม่ได้แค่แบบว่าทดลองสินค้าหรือซื้อสินค้าอะไรแต่ละอย่างของ Parin อะแต่คือมันมีรูปสวยๆมีกิจกรรมให้ลุ้นว่าเฮ้ยเราซื้อของครบเท่านี้ได้เล่นเกมเท่านี้ได้ของรางวัลเท่านี้เออมันแบบมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
อืม ได้ของฟรีด้วย ซึ่งวันนี้นะคะเราพามาที่บูธของ Parin นะคะ เขาออกเป็นตัว P ไอ พี แอล ใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นตัวของเลเซอร์นู่นนี่นั่นเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ดังนั้นก็แนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวของ Parin ก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ มากมายนอกจากเลเซอร์แล้วมียกกระชับมีครีมนะคะ อันนั้นก็แนะนำสามารถซื้อได้ทั้งออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ดังนั้นสวยไม่ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ
เพราะว่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราสวยอยู่แล้วด้วย
ถูกค่ะ Enjoy นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สินค้าครบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะได้หมุนไปด้านนี้เลยใช่
สองพันเก้าเองเออ
ซื้อครบปุ๊บมาเล่นเกมปั๊บแล้วก็ได้ของอีกไปอีกคือ
ใช่
ขอกำลังใจหน่อยอันไหนคือแพงที่สุดในนี้คะ
คุ้มมาก แพงที่สุดของเราจะเป็นเครื่อง ไอ พี แอล Gen สอง
อ่าคือตัวนี้วัดดวง
เลยค่ะตัวนี้ คุณพี่ลองหมุนก่อน
งั้นเดี๋ยว
อ่ะวัดดวงอ่ะ
ได้นะ
เดี๋ยวลองเล่น
ได้เลย
เดี๋ยวฉันลองเล่นปึ๊บปึ๊บได้แล้ว นี่เครื่องนี้เลย
อันนี้มันขี้โกงเอาใหม่
เออเราเป็นคนอ่ะ
อ่ะลองลองหมุนหมุนเบามากแม่
ปึ๊บ อ่ะ
อ่าอ่า
ได้ เลย งงมากได้เลยงง
เอ๊ะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันคุ้นๆปะ
ล็อกมง ล็อกมงสุดๆ
รู้สึกว่าแบบ
เอา
อะไรก็ได้อ่ะ
เออทำเพื่อพี่ไง
เราดูกันโอ๊ย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้า
ได้อ่ะ
หยุดพอดีเลย
สู่ ภายในของเรา
อยู่พอดีเลยได้ปะ
หยุดพอดีเลย
นั่นเองนะครับวันนี้ครับท่านใดที่เดินทางมาถึงงาน
อะไรได้ปะ โอเค อันเนี้ยทำได้
อ่ะเห็นไหมเหมือนกันเลยเอาใหม่แล้วเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับเรียนได้เลยนะครับเมื่อ
เอาใหม่
เดี๋ยวเธอล้มใส่
ลงทะเบียนเสร็จ
เอาใหม่เออ
ฉัน
เรียบร้อยนะครับทุกท่าน
เอาใหม่อะเอาใหม่
สนุกอ่ะ
ครับข้างๆ
อีกรอบหนึ่งรอบ
สนุกสนุก
กันเรามี
สุดท้าย
เจ๊งค่ะ
photo booth ครับ สามารถสแกน คิว อาร์ code นะครับแล้วก็
ขอพูดออกไปดิ
ร่วมเก็บภาพบรรยากาศสร้างบรรยากาศร่วมกันได้เลยนะครับ
อ๋อโอ้เป็นนึงมัน มัน หักแรงมาก